สวัสดีค่ะ อยู่กับเรา TNS LegalWorks นะคะ วันนี้นะคะเรามีคำพิพากษาศาลฎีกามานำเสนอค่ะ ซึ่งก็คือคำพิพากษาศาลฎีกาเลขที่ ห้าศูนย์ห้าห้าทับสองห้าหกเจ็ด ค่ะ ซึ่งคำพิพากษาศาลฎีกานี้นะคะ เป็นกรณีเกี่ยวกับการเช่าซื้อรถยนต์ โดยเป็นกรณีที่เราได้ทำสัญญาเช่าซื้อรถยนต์กับบริษัทไฟแนนซ์ แล้วต่อมาเราผิดนัดไม่ชำระค่างวดรถ แล้วบริษัทไฟแนนซ์นะคะ มายึดรถของเราไป โดยที่ยังไม่มีการเลิกสัญญากันก่อนนะคะ ซึ่งเราก็ไม่ได้คัดค้านการยึดรถตรงนั้นด้วย หลังจากที่บริษัทไฟแนนซ์มายึดรถของเราไป เขาได้นำรถของเรานะคะ ออกไปขายทอดตลาด แล้วมาฟ้องเรียกให้เราชำระเงินส่วนต่างค่ารถยนต์ส่วนที่เหลือ กรณีแบบนี้ผลในทางกฎหมายจะเป็นอย่างไร ศาลฎีกาได้มีคำพิพากษาศาลฎีกาวางหลักไว้แล้วนะคะว่า การที่บริษัทไฟแนนซ์มายึดรถของเราไปในขณะที่สัญญาเช่าซื้อยังไม่เลิกกัน และเราก็ไม่ได้คัดค้านการยึดรถตรงนั้นนะคะ ผลในทางกฎหมายให้ถือว่าคู่สัญญาทั้งสองฝ่ายต่างสมัครใจเลิกสัญญาต่อกันโดยปริยายค่ะ จึงเป็นผลให้คู่สัญญาทั้งสองฝ่ายไม่มีสิทธิ์และหน้าที่ตามสัญญาต่อกันอีก ดังนั้นนะคะ บริษัทไฟแนนซ์จึงไม่มีสิทธิ์เรียกให้เราชำระเงินส่วนต่างของค่ารถยนต์ส่วนที่เหลือ แม้ในสัญญาจะระบุให้เราชำระเงินจำนวนดังกล่าวก็ตามค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและรับฟังกันจนจบนะคะ ทางเราฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม และหากมีข้อสงสัยสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ TNS LegalWorks ขอขอบคุณค่ะ